เหตุผลนะคะที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้ามาสู่โลกออนไลน์ หรือว่ามาขายของมาสร้างตัวตนนะคะ มาหารายได้กับโลกออนไลน์ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะวันนี้ ข้อที่ 1 ก็คือนะคะ การที่เราขายของบนโลกออนไลน์ สามารถที่จะขายได้ 24 ชั่วโมง ไม่ใช่ว่าน้องกันให้ทุกท่านนะมาขาย 24 ชั่วโมงนะ แต่ว่า เราไม่ต้อง fix เวลาเหมือนกับเราไปขายของที่ตลาดหรือที่เรามีหน้าร้านนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราพักผ่อนหรืออะไรเนี่ย ก็คือเราก็ไม่สามารถที่จะขายได้ แต่ออนไลน์เนี่ย นะคะ เราไปเที่ยวไหน หรือเราอยากจะออกมาขาย เราอยากจะขายตอนไหนก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือคุณสามารถที่จะ ขายโดยที่ไม่ fix เวลาได้เลยนะคะ อยากจะขายตอนไหนก็ขายได้นะคะ 2นะคะ แค่คุณเนี่ย มีมือถือเครื่องเดียวเนี่ย คุณก็สามารถทำได้แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราขายของ บนทั่วไปเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเช่าร้าน มีหน้าร้านใช่ไหมคะ แต่วันนี้เนี่ยคุณมีแค่มือถือเครื่องเดียวเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเป็น มีหน้าร้านได้เลย แล้วก็เสียค่าเน็ต เสียค่าโทรศัพท์อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าไปทำ ขายอยู่ที่ตลาดเนี่ย คุณต้องเสียค่าที่ หรือคุณจะเช่าที่ คุณก็เสียเงินใช่ไหมคะ โอ้เยอะนะคะ ถ้ายิ่งทำเลดีๆด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ทำเลในการทำออนไลน์อ่ะ มันอยู่ที่ปากของเรา อยู่ที่ไอเดียวิธีคิดของเรา นะคะ ส่วนที่3นะคะ คุณต้องการรายได้เท่าไหร่ รายได้ของคุณเนี่ยไร้ขีดจำกัด โดยที่บางครั้งนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มคนหรือว่ามีลูกน้องเลยก็ได้นะ อันนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าเราหนึ่งคนเนี่ยสามารถมีหน้าร้านได้ทุกๆแพลตฟอร์ม ก็คือหน้าร้านหรือคุณสามารถขยายสาขาไม่ว่าจะเป็นในโลกของ TikTok ในโลกของ Facebook หรือเพจส่วนตัวนะคะ หรือ IG Instagram แล้วก็อีกเยอะแยะเลยที่คุณสามารถขยายสาขาไปแต่ละแพลตฟอร์มได้ อันนี้คือการขยายหน้าร้านโดยที่เราใช้ตัวเราคนเดียว นะคะ รายได้คุณจะมาแบบเยอะมากนะคะ คุณไม่มีรายได้ fix เลยนะคะ ไม่ คือขึ้นอยู่กับตัวคุณน่ะนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมี ลูกน้องด้วยเนาะ ถัดไปนะคะ ข้อที่4นะคะ คุณจะมีอิสรภาพทางด้านเวลา นะ วันนี้คุณมีไลฟ์สไตล์ตรงไหนนะคะ คุณไปเที่ยวคุณก็สามารถทำออนไลน์ได้ ขายของได้ คุณไปทำบุญ นะ หรือคุณจะอยู่ที่บ้านนะ ไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่ได้ไปเจอผู้คน แต่คุณเจอผู้คนที่เยอะมากๆนะคะ และ ไร้ขีดจำกัดเลยนะ ทั่วเอเชียทั่วโลกเนี่ยคนเยอะมากนะคะนี่คือกลุ่มลูกค้าของคุณแค่มือถือเครื่องเดียว ข้อที่5นะคะ อันนี้เหมือนที่น้องกันบอกเข้าถึงลูกค้าได้แบบเป็นจำนวนมากๆนะคะ นอกจากจะมีอิสรภาพทางด้านเวลาแล้วเนาะ คือเรา เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเกิดสมมติว่าน้องกันเปิดหน้าร้านใช่ไหมแต่ถ้า เราหยุดร้านสัก5วัน10วันเนี่ยแต่ค่าใช้จ่ายยังมีแต่ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยคุณจะหยุดขาย คุณก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะเพราะว่าเราเสีย อยู่แล้ว เสียค่าอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว เพราะนั้นวันนี้เนี่ยมันมีอิสรภาพเนาะในเรื่องของเวลาแล้วก็เหมือนที่น้องกันบอกเข้าถึงลูกค้าเป็นจำนวนมาก นะคะ ถัดไปนะคะก็คือ การใช้เงินนะคะมันจะไวมากขึ้น นะคะเราไม่จำเป็นต้องถือเงินสดแล้ว นะคะการส่งของก็คือใช้ระบบออนไลน์นะคะโทรสั่ง dropship หรือว่าทางไปรษณีย์ นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ยเราจะขายของให้อีกคนอำเภอหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องวิ่งไปหาเขาเลยนะ คุณจะต้องวิ่งเข้าไปหาเขาเลยแล้วไกล ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเสียเวลาด้วยแต่ตอนนี้ใช้ ออนไลน์ส่งไปรษณีย์ส่งตามแพลตฟอร์มต่างๆนะคะที่เขา มีหน้าที่ส่งเราก็มีหน้าที่โทรสั่งของ จริงไหมคะ นะคะถัดไปก็คือนะคะ เราสามารถที่จะนะคะ ทำการโฆษณาขายสินค้าโดยที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เราสามารถเอาสินค้าเนี่ย อาจจะก๊อปปี้หรือเรามีอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นสินค้า ที่เรา ไปสั่งจากที่อื่น ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคุณจะต้องไปที่ศูนย์รวมแล้วก็ผ่านพ่อค้าคนกลาง แต่ตอนนี้คุณสามารถที่จะทำออนไลน์โดยที่ไปดีลกับโรงงาน นะคะ ไปดีลกับโรงงานหรือคุณเป็นเจ้าของเองเนี่ยคุณก็สามารถขายได้เลย หรือถ้าเกิดว่าไปดีลกับโรงงานก็คือไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ทำให้เรามีรายได้หรือกำไรมากขึ้น แต่ตรงนี้อาจจะมีคู่แข่งแต่สิ่งที่คุณทำได้ก็คือไม่ต้องกลัวนะคะ ของใครของมัน ลูกค้าใครลูกค้ามัน นะคะตรงนี้สำคัญนะคะถัดไปนะคะ คุณสามารถขายสินค้าได้หลายอย่าง นะคะเหมือนน้องกันเมื่อก่อนเนี้ยอาจจะขายสลัดผักใช่ไหมเราก็ขายสลัดขายน้ำสลัดได้แค่นี้ แต่วันนี้เราสามารถเพิ่มรายได้ นะคะนอกจากจะขายสลัดผักเอามาไว้บน ทั้งออฟไลน์และเอามาไว้บนออนไลน์แล้วก็สามารถยังขายผ้าขนหนูขายอาหารเสริม คือเราสามารถขายสินค้าอะไรก็ได้ที่เราอยากขายอะ่ะ โดยที่มันไม่มีต้นทุนแล้วก็ไม่ต้องจัดสต็อกของ นะคะถัดไปนะคะก็คือ คุณสามารถขายสินค้าได้ฟรีทุกอย่าง และรายได้ของคุณเนี่ยหลักแสนหลักล้าน นะคะ เจ๊เดี๋ยวน้องกันเอาเข้าไปให้นะ รายได้เนี่ยมันแตะเดี๋ยวไป <laughs> เดี๋ยวได้เซ็น หลักแสนหลักล้านนะคะ คือรายได้เนี่ยคุณมีโอกาสได้เลย มันไม่ใช่แค่ฝันแค่มโน แค่คุณน่ะเอาตัวคุณออกมา ขายบนโลกออนไลน์ ฝึกฝนตัวเองให้เก่ง รายได้ก็จะเข้ามาเอง นะคะ และ รายได้หลักแสนหลักล้านเนี่ย นะคะ มันอยู่ใกล้อ่ะ มันอยู่แค่เอื้อมอ่ะ ถ้าคุณสามารถที่จะชำนาญในเรื่องของการ ขายของบนโลกออนไลน์นะคะ เรียนรู้ได้ค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ไม่สายเกินไปด้วยนะ คุณคิดดูดีๆนะ ถ้าเราจบ ส่งตัวเองหรือว่าส่งลูกเราเรียนจบปริญญาเนี่ย คุณใช้เวลาประมาณ 10 กว่าปี เกือบ 20 ปีใช่ไหม ตั้งแต่เด็กกว่าจะหาเงินได้ แต่วันเนี้ยคุณอาจจะใช้เวลาปี 2 ปีในการศึกษา แล้วคุณก็สามารถทำเงินหลักแสนได้หลังจากนั้น แล้วเรียนรู้เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ นะ เรียนรู้ในโลกออนไลน์ ขอให้คุณมีใจอ่ะ อยากได้มันจริงๆนะคะ และ สุดท้ายนะคะ คุณสามารถที่จะเกษียณอายุได้ไวขึ้น เกษียณอายุในที่นี้หมายความว่า เกษียณอายุแล้วมีรายได้ด้วย มันมีรายได้แบบ passive income เพราะในแพลตฟอร์มของโลกออนไลน์เนี่ย คุณจะมีหน้าร้านที่จะขายของ หรือคุณจะสอนแฟรนไชส์ คุณสามารถที่จะสร้าง ห้องเรียน นะคะ ให้คนเข้ามาเรียน ใครอยากเข้ามาก็มา เราทิ้งห้องเรียนไว้เลย เราไปทำอย่างอื่น แต่ห้องเรียนเนี้ย ยังหาเงินให้กับเราได้ ถ้าลูกค้าเราสนใจ แต่เงินมันยังไหลมาหาเราอยู่ตลอด อันนี้การสร้างเครื่องทำเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ คุณจะมีไลฟ์สไตล์เป็นของคุณ คุณสามารถที่จะ มีไอเดียในการหาเงิน ตรงไหน คุณสามารถคิดแล้วทำได้เลยอะนะคะ โดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องของการลงทุน และคุณเชื่อไหมคะว่าคุณเนี่ยจะมีชีวิตตามฝันเลยนะ มีชีวิตที่คุณฝันไว้อะกับโลกออนไลน์ เพราะนั้นวันนี้ เอาตัวเองเข้ามาค่ะ อยู่บนโลกออนไลน์ให้ได้ แล้วคุณจะ มีไลฟ์สไตล์ที่คุณฝันไว้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงิน คุณอยากมีรถมีบ้าน อยากไปเที่ยวทั่วโลก อยากที่จะทำบุญ นะคะ อยากจะช่วยพี่ช่วยน้องหรือ มีมรดกไว้ให้ลูกให้หลาน นะคะ อันนี้สำคัญเนาะฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่ คุณสามารถเข้ามาทำออนไลน์ แล้วก็ ถ้าไม่มีเพื่อนไม่มีที่ปรึกษาก็ทักน้องกันมาได้นะคะ ก็ในเพจก็ชื่อ ในเพจของน้องกันก็คือ สอนออนไลน์ by กันตนานะคะ เรียนรู้ออนไลน์ by กันตนาเนาะทุกอย่างนะคะ แล้วก็เพจกันตนามีบุญนะคะ น้องกันก็มีหลายเพจนะ <laughs> ยังงงกับเพจตัวเองอยู่เลยอะนะ ก็เพิ่งเริ่มมาทำเหมือนกันนะคะ ไม่มี อะไรช้าเกินไป วันนี้ก็เอามาบอกข้อดีให้กับเพื่อนๆเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ